ศรีสุวรรณบุกกกต.ดอดยื่นพยานหลักฐานหุ้น ITV มัด พิธา แนะไม่ต้องรีบวินิจฉัยเมื่อถึงเวลา เชื่อใครคิดดีต่อบ้านต่อเมืองก็จะได้รับการคุ้มครอง วันที่ 2 มิถุนายน 2566 นายศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เปิดเผยว่าเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางไปยื่นพยานหลักฐานหลายชิ้นเกี่ยวกับการถือครองหุ้นบริษัท ITV จำกัด มหาชน ของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจำนวน 42,000 หุ้นเพื่อเป็นการตอกย้ำข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ตามรัฐธรรมนูญ 2560 เมตร 98 3 หรือไม่ให้ได้แน่นหนามากยิ่งขึ้นนายศรีสุวรรณกล่าวว่าสืบเนื่องจากสื่อมวลชนและโซเชียลมีเดียได้รายงานสอดคล้องต้องกันว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและเป็นผู้ที่พรรคก้าวไกลเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคว่า เป็นผู้ถือหุ้นบริษัท ITV จำกัด มหาชนจำนวน 42,000 หุ้น น่าจะขาดคุณสมบัติผู้รับสมัครเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญหมู่ 98 3 ที่บัญญัติว่า บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและอื่นๆ เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ นายศรีสุวรรณกล่าวต่อว่าซึ่งต่อมานายพิธาได้ออกมายอมรับว่า หุ้นดังกล่าวไม่ใช่ของตนแต่เป็นของกองมรดกตนเพียงมีฐานะผู้จัดการมรดกเท่านั้น อย่างไรก็ตาม บริษัท ITV ยังมีการประชุมผู้ถือหุ้นและมีการยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรว่ายังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ จะอ้างว่าหยุดประกอบกิจการไปแล้วมิได้นายศรีสุวรรณกล่าวอีกว่าสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงรวบรวมพยานหลักฐานทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายมามอบให้ กกต.ให้แน่นหนามากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลในการพิจารณาวินิจฉัยอย่างรอบคอบเพื่อให้ตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิธาว่าขาดคุณสมบัติการเป็นผู้รับสมัครเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ หมู่ 98 3 ประกอบหมู่ 42 3 แห่งพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร นายศรีสุวรรณกล่าวด้วยว่ากกต.ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบวินิจฉัยก็ได้ ปล่อยให้คนบางพวกอกแตกตายไปก่อนก็ยังได้ แต่ควรจะพิจารณารวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งพยานบุคคล พยานเอกสารพยานผู้เชี่ยวชาญ และอื่นๆให้รอบด้านรัดกุมก่อนที่จะวินิจฉัย และถ้าจำต้องรับรองความเป็นสสของนายพิธาไปก่อนก็ยังได้ แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องวินิจฉัย ก็ต้องนำเรื่องของสมาชิกภาพของความเป็นสส ตามรัฐธรรมนูญ 2560 เมตร 101 6 ประกอบหมู่ 98 3 ส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยในขั้นสุดท้ายต่อไปด้วย นายศรีสุวรรณกล่าวว่าปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองไม่น่าเป็นห่วงมากนัก เพราะท้ายที่สุดประเทศไทยของเรามีพระสยามเทวาธิราชคอยปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองอยู่ จึงเชื่อว่าใครคิดดีต่อบ้านต่อเมืองก็จะได้รับการคุ้มครอง แต่ถ้าใครคิดร้ายคิดทำร้านทำลายบ้านเมือง ก็จะมีอันเป็นไปในที่สุด